สวัสดียามเจ้าเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสิบโมงยี่สิบนาทีเนาะจ้ะ โดยประมาณ มาย่างเลาะเบิงพามาส่องเบิงเห็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าวันอาทิตย์บางหันเพิ่นก็มาเก็บไปแล้วเนาะจ้ะ สวนทางกันกับเพิ่นก็เลยพามาใหม่จ้ะเพื่อนๆ ว่ามื้อนี้จะมีเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ ทางนี้สวนสาธารณะเด้อจ้ะเคยพามาย่างอยู่เนาะ พ่อบ้านเราเคยได้เห็ดจักเห็ดอีหยังดอกจ้ะกินได้แต่ว่าเหนียวเหนียวคือหนังสติ๊กนี่ อยู่ต้นนี่ มีบ่จ้ะฝนบ่ตก ฝนบ่ตกบ่มี สวัสดีทุกคนเนาะจ้ะ สวัสดีและทักทายเนาะจ้ะ ดินแห้งๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มีสัญญาณบ่เนาะเข้าป่า มียุงอยู่เด้อจ้ะบ่แม่นว่าบ่มียุง มียุง ลมบ่ลมจ้ะบ่มีลมก็เลยมียุง คือแห้งแท้มาย่างป่านำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ มาอยู่เป็นหมู่แหน่จ้ะ เพราะว่าแถวที่อยู่มีกลุ่มเด็กน้อยอายุสิบสองบ่เกินสิบแปดเนาะจ้ะ เขาเจ้า เขาเจ้าพกมีดว่าซั้น พกมีดไว้ถ้าบ้านเราก็เอิ้นปล้นจี้เนาะจ้ะเนาะ ชิงทรัพย์ มาอยู่เป็นหมู่แหน่เด้อจ้ะ มันคือแห้งแท้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้า หรือว่ามีคนมาเก็บไปก่อนเราอีกแล้วบ่จ้ะ วันอาทิตย์ก็มี เพิ่นก็มาเก็บไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ว้ายกะกะกะรอกกะรอก เอ๊ะ กะรอกเพิ่นว่า อิหยังก็จ้ะ อืม กระต่าย เขาเจ้าก็ตื่นเรา สวนนี้บ่มีก็ย่างกลับไปสวนทางพี้จ้ะ จะพาย่างไปเฉพาะหม้องที่เขาเคยออกเนาะจ้ะ จะพาย่างไปเฉพาะหม้องที่เขาเคยเกิด จะบ่เลาะทั่วป่า เพราะว่า เราไปแค่จุดที่มันเคยเกิด จั่งบ่เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เหง้าใดตอใดที่เคยเกิดก็จะพามาเนาะจ้ะ ว้าย ดอกบักใหญ่เปิ่งเคิ่งจ้ะ มีอยู่นะ แต่มาบ่ทันเขาเจ้าใหญ่แล้วจ้าเพื่อนๆ แต่ก็ยังแข็งอยู่เดะจ้ะ เอาไว้ให้เขาเจ้าเป็นเชื้อซะเนาะจ้ะเนาะ มีดอกเดียว ใบไม้ก็จิแม่นสีเดียวกันเด้อจ้ะกับเห็ด อุ๊ย มีดอกเดียว มีสัญญาณบ่น้อ มาอยู่เป็นหมู่แหน่เด้อ อุ๊ย นี่เด้อจ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะดอกหนึ่ง อันนี้ยังหนุ่มอยู่ แต่ไม่สวย ไม่สวย โอ้ย ขาแหว่ง ขาแหว่งไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เขาเอิ้นอิหยังก็จ้ะ โครงการคนละครึ่ง เอาอยู่บ่จ้ะนี่ ดอกน้อย เดี๋ยวย่างเบิ่งไปข้างหน้าก่อนเนาะจ้ะ ยังเหลือป่าข้างเทิงอีกเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งหนีจากกัน ป่านี่เห็ดออกหน่อยแถวปีนี้ จักดอกเอง ว้าย มีตอไม้นั่นจะดอกหนึ่ง นี่จะสองดอก อ่อนๆอยู่นะ อันนี้ต้องเอาหลายๆดอกจ้ะจึงจะอิ่ม เก็บดอกนี้ หนาวแตกเป็นขาเด็กน้อยเลยเนาะจ้ะ เก็บจ้ะดอกนี้เก็บ มักประมาณนี้จ้า อึ๊บ ออกจากป่าจ้ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวจะพาไปป่าใหม่ แดดส่องตาบ่จ้ะ อย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อจ้ะ เดือนนี้แล้ง ปกติบ่น่าแล้ง มันก็บ่ทุกปีเนาะจ้ะเนาะ จะเอาเห็ดใส่กระเป๋าจั่งใดล่ะจ้ะ ก็จะยังไปป่าเทิง เอามันไปเทิงดินนี่ล่ะ เพิ่นเอาหญ้าต้นข้าวโพดออกเบิดแล้วเด้อจ้ะแถวนี้ มาชมชนบทอิตาลีเนาะจ้ะเนาะ เบิดแล้วจนล่ม ตอแห้งเบิดแล้วจ้ะ วันก่อนเพิ่นก็มาเอา ต้นถั่ว ถั่วเขียวมันจะออกนกหลายหลายจ้ะเมื่อวานนี้จักมาแต่ไส น้ำตะคองก็เริ่มเพิ่นก็เริ่มบ่ปล่อยน้ำมาแล้วเนาะจ้ะเพราะว่า การเกษตรเพิ่นก็เบิดแล้วเนาะจ้ะเหลือแต่ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าก็อาศัยน้ำหมอกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บ่ปล่อยน้ำมาแล้ว พอมีปลาไว้เลี้ยงนกอยู่จ้ะ เหลือน้ำไว้ให้ปลาอยู่เลี้ยงนกเนาะจ้ะ น้ำน้ำแห้งก็ ปลาก็ตาย ปลาคือจะบ่มุดตมจนถึงหน้าหน้าร้อนปีหน้าดอกเนาะจ้ะเนาะ มีลมว่อยๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใบไม้ใบไม้ก็เริ่มหล่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่อากาศก็ ถามว่าหนาวแรงบ่ก็บ่แรงเนาะจ้ะลมว่อยๆกำลังเกี่ยวข้าวม่วนแล้วจ้ะแถวบ้านเราก็ดี จะเข้าหม้องนี้เนาะจ้ะ จึ๊บ อันนี้ก็จะพาเลาะเบิ่งแต่หม้องใดเคยเกิดเด้อจ้ะย่นเวลาไล่ จั่งสิบ่เสียเวลาย่างเลาะป่า เข้าป่าก็เบิ่งหยังบ่บ่ได้เบิ่งเทิงเทิงเด้อเด้อจ้ะเบิ่งแต่ข้างล่าง ไผพ้อหยังก็บอกแหน่เด้อจ้ะ พ้อกระตงกระต่ายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มีไหมเนาะ มีแต่ ดำๆนั่นคือเขาเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ เขาเฒ่าแล้วว้าย ว้ายบ่แม่น บ่แม่นเจ้าสีเดียวกันกับ ใบไม้ข้อยนึกว่าแต่เห็ด ย่างของงาไม้งาได้ สอดสายสายตาจ้ะเพื่อนๆ เขาจะเกิดอยู่ริมๆๆทางนี่ล่ะจ้ะ พยายามโยนดอกเฒ่าเขาเจ้าเข้ากลางป่าอยู่จ้ะมันจั่งจะบ่เกิดอยู่ข้างทาง หลาย สิได้บ่ตื่น หมาน้องหมามาย่าง ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็ย่างคือกันล่ะจ้ะ แต่ย่างน้อย เพราะว่าหญ้าสูง ทางนี้หญ้าทางนี้มันเป็นถนนเทลูกหินเนาะจ้ะก้อนหิน เอา จะมีให้ได้เห็นได้เก็บอยู่บ่จ้า คือมิดจีรีแท้ อิหยังล่ะนะ ลายๆนี่ เว้ยเห็ดเฒ่า เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ เขาเฒ่า เอา เอาเอา แม่นว่าบ่มีเห็ดหรือแม่น สีเดียวกันกับ ใบไม้ล่ะจ้ะ ปกติเขาก็เกิดได้จากแถวนี้แหม นี่นะจ๊ะแถวนี้เขาก็เกิดอยู่นะ เขาเป็นคนอิตาลีเพิ่นมาหาเพิ่นจะใส่ไม้เคี่ยเนาะจ้ะ การใส่ไม้เคี่ยก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะ ถ้ามี สัตว์มีพิษเขาเจ้าก็ตกใจหนีเนาะจ้ะ แต่นี่บ่จ้ะ ตื่นเจ้าของ อุ๊ย ไม่มีอะไรในดงไผ่ ออกถนนก่อนจ้ะ จะเข้า ไปเขาศอกไหม ถ้าเขาออกหลายๆถ้าฝนตกท่านขอบทางสิเลยล่ะจ้ะ เต็มอยู่ แนมไปกะ ดอกบางใหญ่เปิงเกิงบางครั้งเนาะ อ้อนี่เด้จ้ะ เราอยู่ข้างทางโพด เอาอยู่บ่จ้ะอยู่ข้างทางเด้ โอ้ยมีหินนะนำจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มีก้อนหินมาด้วย อุ้ย น่าจะเข้ามองนี้ฉันนะ ถ้าเจ้าเปื่อย เอาอยู่ข้างในคุณจ้ะเพื่อนๆต้องย่างอ้อมอีกเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวค่อยอ้อม นี่จะดอกหนึ่ง โอ้ยก็เอาแล้วเนาะจ้ะ ขนาดนี้กำลังแซ่บ สวยๆ เฮ็ดตานี่ดีอยู่จ้ะบ่มี บ่มีหนอน แต่มีหนองทากจ้ะ ได้หนองทากไปนำ ขออนุญาตเคลียร์ออกก่อนเด้อจ้ะ บ่เอาขึ้นมานำดอกให้เพิ่นอยู่ป่า ก็จะหันหลังกลับไปข้างหลังจ้ะ ดอกนั้นไปเอาดอกนั้นเนาะจ้ะ อย่าเพิ่งไล่ตาเด้อ อย่าเพิ่งไล่ตาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อุ้ยสองดอก อุ้ยสามดอก อุ้ย โอ้ยสี่ดอกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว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  ว้าย ว้ายหลายดอกอยู่เด้อจ้า มา กำลังแซ่บเด้อจ้าขนาดนี้ นี่มักมักมักตุมตุมจังสิจ้ะ เอ้ยกำลังงาม บอบบี้บอบบี้ เอาอยู่บ่จ้ะนี่เอาไว้ซะเนาะ เขาบ่อยากเข้าโครงการคงคนละครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อย บิดเอาดอกเดียว โอ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆอุ้ยสองด้วยจ้ะติดกัน ฮ่า สองจ้ะดอกน้อยก็มี ไหนละอีกอันนึง นี่จ้ะ เขาแต่โครงการคนละครึ่ง ได้หลายดอกเติบอยู่จ้ะ นี่ โอ้ยบ่เห็นจ้ะเพื่อนๆจ้ะอยู่ในกอง กองไม้ หมุนจ้ะอย่าไล่ตาเด้อจ้ะ เออดอกนี้สวยจ้ะ ขาก็สวย สวยงามสวยงาม มีอีกไหม โอ้ยนี่จ้ะจ้ะจ้ะอยู่ในกองไม้คือกันเด้อจ้ะโอ้ย โอ้ยสองดอกเด้อจ้ะนึกว่าดอกเดียว จะสวยบ่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โครงการคนละครึ่งอีกแล้ว แต่ก็มีดอกหน่อยแถมมาเนาะจ้ะอุ้ยสามดอกเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่โอ้ย หน้าไม้ แต่ดอกนี้เขาจะเหี่ยวบ่เอาเนาะจ้ะ ฝนบ่ตก แล้วดอกนี้ล่ะ แต่เหี่ยวเหี่ยวจะบ่เอาบ่ตรงบ่ตื่นเอ้ยบ่ซื่นเนาะจ้ะ บ่ซื่นบ่เอา เดี๋ยวเด้อจ้ะ เอาเอาเอาใส่เป๋าก่อน เดี๋ยวพาไปข้างหน้าอีกเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้ะ ขาตั้งกล้องถ้ามันอันนั้นเนาะ เขาเอิ้นอีหยังจ้ะจ้ะนักทางหนึ่งกับตีลังกาทวนโลด ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า เบิ่งเขาเจ้าสะบม มาทำความสะอาดอยู่บ้าน เก็บใส่กระเป๋าบ่คือเก็บใส่อันกระตาหรอกจ้ะ ได้จักดอก เก้าดอกจ้ะเพื่อนๆโอ้ยเห็นมั้ยเนาะ เก้าดอกเก้าดอก น่าจะย่นเวลาทนเวลาเนาะจ้ะก็จะได้ลดเวลาอยู่บ่นี้ ไปต่อจ้ะ บ่ไปทุกป่าหรอกจ้ะไปมาแต่ป่านี่จบ จ้ะ ทาง หอดป่าข้างหน้าก็พาลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอา ตันทางทางตัน เดินผิดทาง ทุกเที่ยเขาจะออกเต็มเลยเลยจ้ะข้างทางจั่งซี้ล่ะบ่ต้องเข้าข้างในยากเลย ไว้ ก็เจออยู่เดะล่ะจ้ะจะเข้าไปเอา ดอกงามพร้อมบ่เอาก็เสียดายแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยสองดอก เอาดอกเดียวจ้ะ อืม เอาดอกเดียว สวยบ่ตา สวย นางงามในมื้อนี้ หรือเราจะมีนางงามข้างหน้าไหม นี่ก็งามเลยจ้า มีใครเข้ามาบ้างเนาะเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทักทาย เดี๋ยวจะจอดทักทาย มองหันว่าท่านได้เข้ามองหันเนาะจ้ะมองหันก็เกิด ว้ายอยู่ข้างหน้านี่จ้ะเพื่อนๆอีกอุ้ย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  ขอตั้งกล่องไม้ก่อนเด้อจ้ะ มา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 เก็บจ้ะมาเก็บมาเก็บ โอ้ยยายาหวัดดีจ้า แม่น้องอุ๋ม โอ้ยใส่แว่นอ่านตัวหนังสือ แม่น้องอุ๋ม ฟรีสไตล์สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าจมอยู่ผู้เดียว ลูชี่ เจนเนียเหรอเจนเหนียวเจนเหนียวเจเหนียว ทรงศักดิ์สว่างวง สวนครัว สวัสดีจ้าว่าซั่น โอ้ยอยู่อิตาลีจ้าเพื่อนๆจ้า